สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน วันนี้ผมพามาอัปเดตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นสายพม่าแข้งหน้านะครับ เพิ่งออกลูกมาวันนี้ก็อยู่ประมาณสักแปดตัว แต่สายนี้ก็จะเป็นสายแข้งหน้า พ่อนี่ก็จะเป็นแข้งหน้าเหมือนกันครับ พ่อจะเป็นพม่าง่อน พ่อเขานี่น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 3.1 โล ส่วนแม่ก็จะอยู่ประมาณ 2.1 โล แต่ลูกนี่ค่อนข้างโตสมบูรณ์นะครับ แล้วพอมาดูแม่ที่สองเหมือนกันครับ แม่นี้ก็เพิ่งออกมาเหมือนกัน อันนี้ก็จะออกเป็นลายมาหน่อยครับ ลายแม่พันธุ์ตัวนี้คือผมเอามาจากเหนือเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นแข้งหน้าโดยตรงครับ ตีหูตีตา แต่น้ำหนักจะลงมาเล็กอีกนิดหนึ่งครับ อยู่ประมาณ 2 โล แต่ผมว่าผสมกับพ่อพันธุ์เขาแล้วก็ 3 โล 3 โล 2 3 โล 3 อะครับ พ่อพันธุ์เขาเป็นพม่าง่อนแข้งหน้า ที่เอาลงมาวันนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ลูกแล้วก็ 11 ตัวครับรอบนี้ แล้วก็มาดูวันนี้ครับ หลังจากที่ว่าเอาลงมาสองแม่เป็นพม่าทั้งสอง มาดูแม่ที่สามวันนี้วันสุดท้าย อันนี้เป็นตัวสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นก๋อยง่อนนะครับ ก๋อยง่อนตัวนี้แม่พันธุ์นี่ดูจะใหญ่มากครับ ก็อยู่ประมาณสัก 2 โล 2 ผมว่า 2 โล 2 อะ 2 โล 2 2 โล 3 แต่เป็นก๋อยนะครับ แต่ผมก็เพิ่งเอาผสมดูเป็นครั้งแรก เอาก๋อยง่อนผสมกับพม่าง่อน พม่าง่อนนี่ 3.3 โล แต่ลูกนี่ค่อนข้างโตสมบูรณ์มากเลยครับ ลูกเนี่ยสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ลูกเขาใหญ่มากโตมาก แต่ลองดูว่า <laughs> มันจะออกมาเป็นยังไงครับ พ่อเป็นพม่าง่อน แม่เป็นก๋อยง่อน เนี่ยครับ ตัวใหญ่มาก แม่เขาจะออกเป็นสีเทา ก็สำหรับวันนี้ก็อัปเดตสักวันนี้ก่อนครับ วันนี้ออกมาสามแม่ แต่ยังไงตอนนี้ก็เพิ่งฟักอยู่ก็อีกประมาณสี่แม่ เดี๋ยวถ้าโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งสัก 2 เดือน 3 เดือน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ มีแต่ตัวสวยๆ ครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋อยง่อน พ่อจะเป็นพม่าง่อนครับ อันนี้ก็ลูกก็สวยครับ โตๆ ทั้งนั้นครับ เพราะพ่อเขาตัวใหญ่มาก พ่อเขานี่จะอยู่ 3.3 แม่เขานี่ก็จะอยู่ประมาณ 2 โล ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ 2 โล ส่วนตัวนี้ก็ตัวที่สาม อันนี้ก็จะเป็นสายแข้งหน้าเหมือนกันครับ อันนี้ก็ลูกก็ประมาณเจ็ดตัวครับ ตัวนี้เป็นพม่าเหมือนกันครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมมาลงมาเสนออีกทีครับ ขอบคุณครับ